อ่านะครับอันนี้ร้านพิณร้อยเอ็ดนะครับร้านพิณร้อยเอ็ดโดยครูพงษ์มีพิณเยอะแยะ นะครับมีพิณเยอะแยะให้เลือกนะครับพิณหลายเพราะว่าจะเป็นไม้แต่ดำอ่าเพราะว่าจะเป็น อ่าพิณต่างๆนะครับไม้ประดูนะครับพิณสี อ่าพิณสีนะครับร่วมไปจนหอดไม้ประยุงนะครับมีเยอะแยะเลยลูกค้าท่านใดบ่มีโอกาสได้มาชมบ่มีโอกาสได้มาเลือกซื้อเลือกหาเองกับบ่เป็นหยังนะครับสั่งทางออนไลน์ก็ได้อ่าส่งให้นะครับก่อนส่งก็มีการ test อ่าก่อนส่งก็มีการเฮ็ดอย่างดีนะครับ test อย่างดีอ่า set up อย่างดีก่อนส่งไปส่งไปแล้วก็ถ้ามันเกิดปัญหาหยังก็รับผิดชอบคือเก่านะครับเกิดปัญหาเขาก็รับผิดชอบคือเก่าสามารถ อ่าเปลี่ยนได้คืนได้เคลมฟรี ในหกเดือนเคลมฟรีเลยจากนั้นการสิเคลมตามอาการนะครับตามอาการว่ามันเป็นอหย่างสินค้าคุณภาพรับประกันนะครับพิณร้อยเอ็ดมีขายอยู่หลายหม่องหลายสาขานะครับทั่วประเทศเลยผู้ใดไก่สาขาได้กลับไปเลือกหมองหันไปเบิ้งหมองหันนะครับแต่มีโอกาสมากพี่กับมากนะครับบ่มีโอกาสกับทางสร้างสร้างทางออนไลน์เอานะครับพิณมีหลายถ้าอยู่ในนี้บ่ชอบบ่ถือใจเขาก็สามารถที่สร้างถ้ำขึ้นมาได้นะครับสามารถที่สิสร้างถ้ำขึ้นมาเอาตามสเปคของตัวเองตามสไตล์ของเจ้าของมาของชอบได้มักจักเฟดมักจักสายได้เบิดนะครับพิณมีให้เลือกหลากหลายชนิดนะ